เราว่ากันว่าคนที่เกิดสามเดือนนี้เป็นคนมีองค์ หรือ คนที่มีเทวดาชั้นสูงปกปักรักษาคุณอยู่ ส่วนใหญ่ คือคนเกิดสามเดือนนี้ ก่อนรับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ห้าม Copy ข้อมูลและดูดเสียงเด็ดขาด คนมีองค์นะฮะ หรือคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาชั้นสูงปกปักรักษาอยู่ ก็คือคนที่เกิดเดือน มกราคม สอง เมษายนและเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ คนเกิดสามเดือนนี้มีเทวดาชั้นสูงปกปักรักษาอยู่ มันอยู่ที่ว่า คุณจะทำคุณความดีเพื่อรักษาสิ่งนี้ไว้หรือเปล่า บางคนนะฮะไม่ปฏิบัติให้ดีทำตัวไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่อยู่กับคุณ หลายคนที่เกิดสามเดือนนี้มักจะเป็นโสด แต่ชีวิตในทางโลกนั้นก็ถือว่าดี ส่วนใหญ่แล้วก็คือเรื่องงานเรื่องเงินหรือการเป็นอยู่ที่ไม่ลำบาก อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมีเงินมีทองขนาดนั้นแต่ชีวิตนี้ก็ไม่ลำบาก ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ด้วยคุณผ่านชีวิตที่มันเฉียดเฉียดมาหลายครั้งคุณก็ยังอยู่รอดได้คนที่เกิดสามเดือนนี้มีคุณสมบัติของเป็นผู้สอนและผู้ถ่ายทอดที่ดี ทำให้คนที่เกิดสามเดือนนี้ใช้ปากหรือทำอาชีพที่เกี่ยวกับการสอนการถ่ายทอดให้คำปรึกษาดีเยี่ยม อาชีพค้าขายของคนเกิดสามเดือนนี้อาจจะไม่เก่ง แต่ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสอนการถ่ายทอดนั้น ดีมากเราเรียกว่าดวงครูบาอาจารย์นั่นเองซึ่งกลุ่มอาชีพนี้ไม่ใช่กลุ่มอาชีพที่หาเงินได้เยอะ แต่เป็นกลุ่มอาชีพที่ได้บุญ การถ่ายทอดการช่วยเหลือคนการส่งเสริมคน ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นกลุ่มอาชีพที่ได้บุญ คนเกิดคนเกิดสามเดือนนี้เป็นคนที่มีความคิด ของตัวเองที่ค่อนข้างชัด มีตัวตนเป็นของตัวเองที่ชัดมากไม่กลัวใครไม่เกรงกลัวใคร มักใหญ่ใฝ่สูง ทำงานคนเดียวดีเพราะไม่ค่อยชอบในการทำงานภายใต้การปกครองของใคร มีความเป็นตัวเองสูงดังนั้นคนเกิดสามเดือนนี้ ถ้ามาทำงานที่เป็นของตัวเองก็จะดี คุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานได้ดีมากคนเกิดสามเดือนนี้มักจะถูกชักจูงให้ไปรับขันรับองค์อย่าทำเด็ดขาดเพราะคุณมีสิ่งนี้แล้ว ข้อดีของการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็คือ ชีวิตคุณเนี่ยถ้าคุณไปเจอคนไม่ดี สมมุติว่าคุณมีแฟนไม่ดีหรือในอนาคตคุณมีแฟนแล้วในอนาคตมีโอกาสที่จะเจอเรื่องไม่ดีจะได้เลิกรากันทันทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะผลักหรือว่าอะไรบางอย่างดลจิตดลใจให้เลิกรากันเพื่อผลักคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณทำให้ชีวิตคุณเนี่ยก็มักจะมีเพื่อนน้อยแต่เพื่อนดีชีวิตเงียบเหงาอยู่บ้างแต่ปลอดภัยครับเวลาทำการทำงานอะไรขอให้มุ่งมั่นตั้งใจมีโอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังลังเลอยู่จะทำดีไหมมันมันดีไหมโอเคไหม มีโอกาสผิดหวัง นี่คือเรื่องเล่าส่วนหนึ่งของคนเกิดสามเดือนนี้ครับผม